ยินดีต้อนรับเข้าสู่ย้อนยุคยกแผงพอดแคสต์ที่จะพาคุณลุยทุกความมันจากซีรีส์จีนที่ดังจนยอดวิวพุ่งเป็นพันล้าน เดือนพฤศจิกายนนี้เรียกได้ว่าไม่มีอ่อนข้อให้ใครนักแสดงตัวท็อปปังทุกเรื่อง เนื้อเรื่องกินใจบ้างทำหัวร้อนบ้าง แต่ที่แน่ๆคือดูแล้วติดทุกเรื่อง อันดับ 5 ครามพิฆาต Love on the Turquoise Land ยอดวิวหลัก 6.4 พันล้าน ยอดนิยมเรียลไทม์ 250 ล้าน นี่คือซีรีส์ที่ดูก็ดูไป แต่ตาคือไม่กระพริบเพราะเริ่มปามาในโหมดสาวนักดาบลึกลับเท่จนใจละลาย ส่วนเฉินซิงซวี่ก็บทหนักแบบพระเอกที่อดทน จนคนดูอยากเข้าไปกอดให้กำลังใจ เรื่องราวชวนดึงดูด อดีตกองทัพพันธนาการที่หายสาบสูญกลับมาทวงตำนาน เนี่ยจิ๋วหลัว ช่างปั้นสาวธรรมดาแต่มีชาติกำเนิดไม่ธรรมดา เยียนท่า ผู้ชายเจ็บช้ำที่ถูกบงการชีวิตจนหมดความเป็นตัวเอง สองคนนี้โคจรมาชนกัน แล้วต้องร่วมกันเปิดกล่องดำแห่งความเป็นอมตะ โลกเหนือธรรมชาติ นกฮูกดิน ปริศนาตระกูลลับ คือดูไปเหมือนเล่นโหมดลับที่เพิ่งปลดล็อกในเกม RPG อะไรอย่างนั้นเลย ขอบอกตรงๆว่าเคมีพระนางคือแรงมาก บทก็กลิ่นโบราณแฟนตาซีแบบน้ำดี ใครชอบแนวปริศนาพลังลับชาติกำเนิดนี้คือโดนเต็มๆ อันดับ 4 ภูผาอิงนาที Fight for Love ยอดวิว 451 ล้าน ถ้าคุณเคยดูซีรีส์ที่แบบหืมชาติก่อนพัง ชาตินี้ขอกลับมาแก้มือ นี่คือเลเวลเทพของแนวนั้นเลย เรื่องราวชวนจุก ชูวีในอดีตชาติรักผิดคน ยอมผิดคน และสุดท้ายตายแบบน่าสงสาร แต่โลกไม่ยอมให้เธอจบแบบนั้น restart ชีวิตกลับไปตอนอายุ 15 แล้วคราวนี้เธอบอกตัวเองแบบเท่ๆว่าไม่แก้แค้นแต่จะไม่พลาดซ้ำสอง เธอเลือกแต่งงานกับเวจวินชายหนุ่มที่ชาติก่อนครอบครัวพังจนกลายเป็นเทพสงครามหัวร้อนเลือดเย็น งานนี้ไม่ใช่แค่ความรัก แต่คือภารกิจช่วยทั้งตระกูลให้รอด ความรู้สึกหลังดู อินแบบของขึ้นแทนตัวละครทั้งดราม่าทั้งลุ้น ทั้งจิกหมอน ตัวละครมีพลังแบบมีมิติสุดๆ ชอบการกลับมาแก้ไขโชคชะตาแบบ strong ของนางเอกมาก อันดับ 3 รักเหนือบัลลังก์ Love Uncrowned ยอดวิว 497 ล้าน เรื่องนี้คือความหวานแบบมีหนามและความรักแบบต้องซ่อน เพราะเจอหน้าที่ขวางอยู่ตรงกลางแบบใหญ่เท่ากำแพงเมืองจีน เนื้อเรื่องชวนฟินชวนปวดใจ หลิงชางชาง นักสู้สุด strong ผู้ตั้งศาลาเฟิงไหล เพื่อผดุงความยุติธรรม เซี่ยวหวนจักรพรรดิที่ต้องปลอมตัวเพื่อช่วยบ้านเมืองสองคนร่วมท่องยุทธภพร่วมต่อสู้ข้าราชการทุจริตแล้วก็ แต่ปรากฏว่าเขาคือจักรพรรดิและเธอคือคู่หมั้นที่ถูกกำหนดให้เป็นฮองเฮาแต่ที่หนักกว่านั้นพ่อเธอคือศัตรูของเขา ความรู้สึกหลังดู โครงเรื่องแน่นมากพล็อตดีแบบยืนหนึ่งในยุทธภพโรแมนต์กำลังสวย ฉากต่อสู้เท่จนอยากฝึกเพลงดาบตาม อันดับ 2 ปริศนาลับราชวงศ์ถังณฉางอัน Strange Tales of Tang Dynasty 3 to Chang'an ยอดวิว 1,445 ล้าน ใครสายสืบสวนประวัติศาสตร์แบบเข้มๆฟิวชั่น เฮ้ยปนไซไฟนิดๆซีซั่น 3 คือมาถูกทางมาก เรื่องราวเข้มระดับ 10 ลู่ลิงเฟิงสู้อูหมิงกลับสู่ฉางอันเพื่อนำทีมสืบคดี เมืองเต็มไปด้วยอำนาจมืดพระปิตุจฉาใหญ่คุมเหนือจักรพรรดิคดีที่ต้องไขตั้งแต่ลูกท้อทองคำงอกแบบลึกลับ เสียงร้องไห้ตอนดึกในวัด ไปจนถึงคดีหลวงที่อาจทำให้เมืองล่ม นี่คือการเผชิญหน้ากับทั้งปีศาจและปีศาจที่เป็นคนจริง ๆ ความรู้สึกหลังดู ปริศนาทำดีมากไม่จับยัดไม่มั่ว ดูแล้วอยากเป็นนักสืบแห่งฉางอันเลย บรรยากาศแน่นจนเหมือนเดินอยู่ในเมืองเองจริง ๆ อันดับ 1 Whispers of Fate อสิธาราชะตามังกร ยอดวิว 1,508 ล้านแชมป์แบบหล่อมาก เรื่องนี้คือพีคสุดในเดือนดาร์กแฟนตาซีลึกลับโคตรเท่และหลัววินซี คือแสดงดีจนคนดูร้องพ่อคุณ เรื่องราวที่โคตรดึงดูดทั้งลี่ฉือเจ้าสำนักที่ถูกตราหน้าว่าเป็นปีศาจเพราะติดร่างแหคดีสังหารหมู่งานวิวาห์ทั้งยุทธภพจ้องจะเล่นงานเขา แต่ชายคนนี้ไม่ยอมตายง่ายๆ เลยรวมทีมกับเซินหลางฮุนและฉืออวิน ออกเดินทางสืบว่าใครกันแน่ คือผู้ร้ายตัวจริง ปริศนาชาติกำเนิดถูกขุดลึกโชคชะตาที่ถูกกำหนดให้เป็นความหวังของยุทธภพ แต่ต้องผ่านความเจ็บปวดระดับตอกลงกระดูกก่อนถึงจะปล่อยพลังจริง ความรู้สึกหลังดูดาร์กแฟนตาซีแบบดีจนลืมกระพริบตา งานภาพสวยย่อเพลงดี คาแรคเตอร์โคตรเท่ เหมือนอ่านนิยายเล่มหนาๆที่พอเริ่มอ่านแล้วหยุดไม่ได้ และนี่คือ TOP 5 ซีรีส์ย้อนยุคที่ฮอตที่สุดของเดือนพฤศจิกายน 2025 ถ้าคุณพร้อมจะดิ่งดำ ดื่มด่ำไปกับความรัก การสู้ การล้างแค้น และปริศนาเลือกสักเรื่องแล้วลุยได้เลย ผมขอเตือนไว้อย่างเดียว ระวังติดงอมแงมจนลืมเวลาเหมือนผมนะครับ